เรื่องผีผี เรื่อง จอมคาถา ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สามสิบห้า ตอนไปช่วยคนที่รัก ไม่ว่าลัดดากับน้ำทิพย์จะร้องขอให้ไอ้โม่งดำ ปล่อยให้พ้นจากพันธนาการเท่าใดก็ตาม แต่ก็ไร้ผล พวกมันต่างออกแรง กระชากลากถู ดึงไปข้างหน้าไม่หยุด ลัดดาค่อนข้างแน่ใจว่า หัวหน้าของพวกมันน่าจะเป็นเหิม จึงออกแรงต่อสู้อย่างเต็มที่ แต่มันหาใส่ใจไม่ เข้ามากอดรัด ทำท่าจะอุ้ม แต่เธอกัดลงที่แขนมันอย่างจัง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ดังขึ้นทันทีเช่นกัน โอ้ย เจ็บ มันเผลอร้องเสียงดังออกมา หญิงสาวรู้แน่ชัดว่า มันคือไอ้เหิม น้ำทิพย์ก็เช่นกัน หันมามองลัดดาเป็นเชิงรู้กันว่า ไอ้ผู้ชายคนนี้คือเหิมนั่นเอง นายเหิมใช่ไหม น้ำทิพย์ตะโกนเสียงดัง ถามชื่อมันออกไป ซึ่งก็ได้ผล เหิมมีอาการโกรธ ขยุ้มกรงเล็กลงที่บ่าบอบบางของลัดดาเต็มแรง แม้ว่าจะมีเสื้อเชิ้ตสวมใส่อยู่ แต่ก็ไม่อาจที่จะปกป้องความเจ็บปวดจากปลายเล็บของมันได้ หญิงสาวน้ำตาคลอและร้องออกมาเบาๆ ปล่อย ปล่อยเอาไว้ไม่ได้แล้ว อย่า ฉันเจ็บ นายก็บอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าจะมายุ่งเกี่ยวกับฉันอีก แต่นี่นายยังทำอีก ไม่กลัวความผิดหรือไง ใครหน้าไหนที่มันจะทำอะไรผมได้ ในเมื่อผมเป็นลูกผู้ยิ่งใหญ่ แห่งตำบลนี้ มีแต่คนเกรงใจ คุณหมอคนสวย อย่าพูดมาก ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ไปด้วยกันเสียดีๆ แล้วจะได้รับรู้ว่า สวรรค์มันเป็นยังไง <laughs> ไอ้คนชั่วตะเบงเสียงหัวเราะออกมา ได้อย่างน่าเกลียดน่ากลัวที่สุด ลัดดากับน้ำทิพย์รู้แล้วว่าถ้าไม่ยอมทำตามที่มันต้องการ อาจจะถูกทำร้ายร่างกาย จนได้รับความเจ็บปวดมากไปกว่านี้ เธอทั้งสองจึงมีความคิดว่าสู้ทนตามมันไป แล้วค่อยหาทางเอาตัวรอดทีหลังคงจะดีกว่า จึงเงียบเสียงและเดินตามมันไปที่รถกระบะ ซึ่งเหิมได้ขับมาจอดไว้ตรงทางเล็กๆเหนือจากลำธารขึ้นไป หญิงสาวทั้งสอง ถูกผลักขึ้นไปนั่งภายใน เสียงประตูปิด เหิมตามมานั่งประกบ เอามีดจ่อที่ลำตัวลัดดา ส่วนลูกน้องของมัน นั่งข้างหน้าคนหนึ่ง และข้างหลังท้ายกระบะอีกสามคน เจ้าคนที่ทำหน้าที่พลขับ ได้ขยับรถให้เคลื่อนตัว พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว <laughs> พูดง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณหมอลัดดาคนสวย ผมปรารถนาในตัวคุณมากเลยนะ เหิมพูดพลาง ดึงหมวกอีโม่งสีดำออก ลัดดาใจหายวาบ เห็นแววตาวับวาวฉายฉาบ อยู่ในดวงตาคู่นั้น อย่างถนัดชัดเจน อย่ามายุ่งกับฉัน ลัดดากรีดเสียงใส่สะบัดใบหน้าหนีปลายจมูกทู่ๆของมัน ที่ยื่นเข้ามาหา เสียงหัวเราะชอบใจตามมา น้ำทิพย์ที่นั่งห่างออกไป มีความรู้สึกสะอิดสะเอียนที่สุด ไอ้คนเลว เมื่อไหร่มันจะถูกลงโทษเสียทีนะ น้ำทิพย์สาปแช่งมันด้วยความเกลียดชังสุดขีด อยากให้มันมีอันเป็นไปเร็วๆ แต่ดูเหมือนว่าสวรรค์ยังคงเข้าข้างคนชั่ว ยังไม่ลากมันไปลงโทษเสียที แถมยังปล่อยให้มันอหังการอยู่อีก แต่เธอเชื่อว่าฟ้ายังมีตา คนชั่วคงอยู่ก่อกรรม สร้างเวรได้ไม่นานนักหรอก ขณะเดียวกัน เหิมได้เอาผ้าสีดำมาผูกตาของหญิงสาวทั้งสองเอาไว้ ป้องกันไม่ให้เธอจำทางได้ว่ามันจะพาไปที่ไหน จากนั้นได้ออกคำสั่งให้ลูกน้องขับรถไปที่หมายให้เร็วที่สุด ลัดดาได้แต่ภาวนาให้มีคนมาช่วยเธอกับน้ำทิพย์ให้ปลอดภัยจากคนชั่วในครั้งนี้ และขอให้คนคนนั้นเป็นคม ผู้ชายที่เป็นวีรบุรุษ ไม่ว่าเธอจะตกอยู่ในสภาวะคับขันเช่นไร ผู้ชายคนนี้ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้รอดพ้นจากอันตรายทุกครั้งไป คมสะดุ้งจากการนั่งสมาธิ รับรู้ว่ามีนิ้วเล็กๆ จากใครบางคนสะกิดที่สีข้าง แม้ไม่เห็นด้วยสายตา ก็รู้ว่าเป็นกุมารทอง ที่ปู่โสมเลี้ยงเอาไว้นั่นเอง ชายหนุ่มมองไปที่ปู่โสม เห็นว่าเอนหลังพักผ่อนใต้ร่มไม้ ท่านคงหลับไปแล้ว หลังจากที่สอนคาถาแก่เขา ซึ่งเป็นวิชาสุดยอด สามารถที่จะสยบผู้คิดร้าย และเอาไว้ป้องกันตัวเอง ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย มีอะไรหรือเจ้ากุมารทอง เขาถามกุมารทองในกระแสจิต ซึ่งก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า หมอลัดดากับหมอน้ำทิพย์ตกอยู่ในอันตราย พี่ไปช่วยเธอด้วยเถิด ฮะ หมอลัดดา หมอน้ำทิพย์ตกอยู่ในอันตรายงั้นหรือ ใครทำ ไอ้เหิมกับลูกน้อง มันฉุดหมอทั้งสองไปแล้ว พี่จะต้องไปช่วยหมอเร็วๆเข้านะ เพราะมันจะเอาหมอลัดดาเป็นเมีย และกำนันโลหิตก็จะเอาหมอน้ำทิพย์เป็นเมียด้วยเหมือนกัน มันเลวมาก คนชั่วไม่ควรที่จะอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป คอยดูเถอะ ครั้งนี้ข้าจะจัดการสองพ่อลูกอย่างเด็ดขาด พี่ก็ต้องไปช่วยหมอกับเพื่อนเร็วๆเข้าด้วยนะ เออ ไปเดี๋ยวนี้แหละ แต่ข้าขอบอกปู่ก่อน ชายหนุ่มจัดการคว้าอาวุธที่เหมาะมือ คือมีดปลายแหลม กับย่ามประจำตัว ซึ่งมีอุปกรณ์ในการใช้คาถาอาคมอยู่ภายในอย่างครบครัน เขาพร้อมที่จะต่อสู้ทุกรูปแบบ ชายหนุ่มไม่กลัวต่อภัยอันตรายที่จะได้รับในครั้งนี้ ขอแค่เพียงให้คนที่รักปลอดภัยก็พอ ยังไม่ทันที่คมจะก้าวเข้ามาหา ปู่โสมที่นอนอยู่ ได้ลุกขึ้นนั่งจนตัวตรง จ้องใบหน้าหลานชาย บัดนี้เขาได้ก้มลงนั่งคุกเข่า ไม่ต้องพูดอะไรหรอกไอ้คม ไปช่วยเหลือคนที่เองรักเถอะ ครับปู่ ผมจะไปช่วยหมอลัดดา ให้พ้นจากอันตราย ดีแล้ว ข้าจะอยู่แนวหลัง คอยช่วยเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าไอ้เฒ่าหาญ จอมอัปรีนั่น มันกระทำในสิ่งที่เลวร้าย ด้วยวิชามาร ปู่ก็ไม่ปล่อยมันเอาไว้เช่นกัน ขอบคุณมากครับปู่ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ กุมารทอง รู้ใช่ไหม ว่าพวกมันเอาหมอทั้งสอง ไปไว้ที่ไหนกัน รู้จ้า ฉันรู้เห็นทุกอย่างของพวกคนชั่ว เจ้ากุมารทองตอบเสียงแจ๋วในมโนสำนึก ซึ่งก็ทำให้ชายหนุ่มยกมือไหว้ผู้เป็นปู่ แล้วเดินไปตามเส้นทางที่เจ้ากุมารทองเป็นผู้บอก แต่งานนี้เขาจะกระทำแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้ เพราะรู้ว่าเหิมมีพรรคพวกเป็นจำนวนมาก เขาคงสู้ไม่ได้ และจะต้องหาผู้มาช่วยเหลือ นั่นก็คือศักดากับเอก คมแวะมาที่ลำธาร เก็บหลักฐานต่างๆ เพื่อนำไปให้บุคคลทั้งสองดู ให้รู้ว่าลัดดากับหมอน้ำทิพย์กำลังตกอยู่ในอันตราย เลวมาก มันกล้าทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ไม่มีทางต่อสู้อย่างนี้ได้ยังไงนะ มันชั่วช้าเกินไปแล้ว หลังจากที่คมเก็บอุปกรณ์ในการอาบน้ำ เช่น ผ้าขนหนู ถุงใส่เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ของสองสาวมาถือเอาไว้ จึงเดินทางไปที่วัดเพื่อที่จะไปหาศักดา ขณะนั้นศักดากับเอกกลับมาจากลงพื้นที่ เขาตกใจเมื่อไม่เห็นสองสาวอยู่ที่วัด หลังจากสอบถามเด็กวัด แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอทั้งสองไปอยู่ที่ไหน ตายละ เราบอกลัดดากับน้ำทิพย์ว่าให้อยู่ที่วัด ทำไมไม่เชื่อกันบ้างนะ ตอนนี้พวกกำนันโลหิตมันจ้องจะเล่นงานอยู่ด้วย นั่นสิพี่ศักดา ผมเกลียดไอ้สองพ่อลูกนี่เสียจริง เมื่อไหร่นะ ทางการจะจัดการมาปราบให้สิ้นซากเสียที เอกโพล่งขึ้นอย่างเหลืออด ต่อพฤติกรรมของกำนันโลหิตกับเหิมที่กระทำตน เป็นประเภทหน้าเนื้อใจเสือ เล่นงานทุกคนที่ต้องการ โดยไม่สนใจว่า ใครจะได้รับความเดือดร้อน ศักดาถอนใจเฮือกใหญ่ รู้สึกเป็นห่วง ลูกน้องสาวทั้งสอง เกรงว่าจะได้รับอันตราย คนที่มีอิทธิพลมันทำได้ทุกอย่าง โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย แต่เชื่อเถอะ สักวันบาปกรรมที่พวกเขากระทำก็จะกลับมาสนองตนเอง ให้ได้รับผลกรรมอย่างสาสม ครับ ผมก็หวังอย่างนั้นเช่นกัน เอ๊ะ นั่นนายคม มาที่นี่ เขามีอะไรหรือเปล่า นั่นสิ สวัสดีนายคม ศักดากล่าวทักทายก่อน ครั้นเห็นสีหน้าของคมที่เคร่งเครียด รู้ว่าคงมีเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้น สวัสดีครับหมอศักดา หมอเอก ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ หมอลัดดากับหมอน้ำทิพย์อยู่ที่นี่ไหมครับ ไม่อยู่หรอกนายคม ไม่รู้ว่าพวกเขาหายไปไหนกัน ผมกับเอกก็ยังหาไม่เจอเลย ผมไปที่ลำธารเจอของเหล่านี้ตกเกลื่อนกลาด จำเสื้อผ้าได้ว่าเป็นของหมอทั้งสอง ผมคิดว่าคงมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกเธอแน่ๆเลยครับ คมยื่นถุงใส่เสื้อผ้าและอุปกรณ์ในการอาบน้ำ ให้แก่ศักดาดู ซึ่งเอกได้ยื่นหน้าเข้ามาดูใกล้ๆ เขาอุทานออกมาด้วยความตกใจ จริงสิ นี่มันของลัดดากับน้ำทิพย์นี่ คม เกิดอะไรขึ้น อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ คุณหมอทั้งสองคนอาจจะตกอยู่ในอันตราย ผมคิดว่าคงไม่มีใครทำนอกจากไอ้เหิม รวมทั้งกำนันโลหิตด้วยครับ คม เราจะเอายังไงดี เราจะไปขอความช่วยเหลือจากกำนันโลหิตก็คงไม่ได้แน่ ในเมื่อนายคมคิดว่าเขาอาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับลูกชาย สีหน้าของศักดามีแต่ความกังวล เขาเป็นห่วงหมอสาวทั้งสอง กลัวว่าจะได้รับอันตราย และเขาก็ได้รับรู้ถึงความโหดเหี้ยมของสองพ่อลูกมาบ้างแล้ว งานนี้เราสามคนจะต้องออกโรงเองครับ ผมพอจะรู้ว่ากำนันโลหิตมีบ้านลับๆหลังหนึ่ง อยู่ที่เชิงเขา คิดว่ามันอาจจะพาหมอทั้งสองไปซุกซ่อนไว้ที่นั่นครับ คมมั่นใจเต็มร้อย เพราะกุมารทองกระซิบบอก เรื่องบ้านเชิงเขา ซึ่งเป็นสถานที่กักขังลัดดากับน้ำทิพย์เอาไว้ ศักดากับเอกพยักหน้าเห็นด้วย ในเมื่อเขาเป็นผู้ชายอกสามศอก จะกลัวอะไรกับคนพาล และมั่นใจในฝีไม้ลายมือของคม ว่าจะต้องเหนือชั้นกว่า ไม่เช่นนั้นคงไม่ช่วยลัดดา ให้รอดพ้นจากการถูกเหิมทำร้ายมาแล้ว